Recording in progress.
ต่อมาย่อหน้านี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อขยับไปถึงช่องที่สี่เนี่ย เราก็จะเห็นอัตราการส่งจ่ายอากาศสะอาดเทียบเท่าที่มันคล้ายๆกันนะครับ ที่ซึ่งสามารถทำให้บรรลุได้เนี่ยนะด้วยการให้ตัวอัตราการระบายอากาศของ ASHRAE เนี่ยอัตราการระบายอากาศเนี่ยคงค้างอยู่ที่ค่าเดียวกับ ASHRAE นะครับ คือตาม standard หกสิบสองไปเลย แล้วก็ให้ switch นะครับ ก็คือเปลี่ยนจาก MERV ใช้ใช้ in induct filter จาก MERV แปดมาเป็น MERV สิบสามนะครับ โอเคนั้นก็เห็นเขาบอกว่ามันก็เห็นว่าสามไปสี่นี่คือช่องนี้ จริงๆดูจากกรณีฐานดีกว่า ขยับไปเป็นจาก MERV แปดเป็น MERV สิบสามนะครับ ก็เห็นว่าเออมันก็วิ่งเข้าไปไล่ไล่ค่า maximum ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าพลังงานขยับไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ดีอ่ะแล้วก็สุดท้ายนะครับ เขาก็ขยับไปคอลัมน์สุดท้ายนะ ซึ่งเขาเขาสังเกตเห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจที่สุดหลักนะครับ ที่น่าสนใจที่สุดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการตั้งอุณหภูมิ supply air temp ให้มันสูงขึ้นนะครับ ในกรณีนี้เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบปรับอากาศเนี่ยมาทำงานเกิน เกินเงื่อนไขของอัตราการไหลขั้นต่ำเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่า supply air flow นะครับ อัตราการไหลของลมจ่ายเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะครับนะเพิ่มขึ้นจากการที่เราอ่ะจะต้องรักษา set point เอาไว้นะครับ set point ของอุณหภูมิอากาศส่งจ่ายเอาไว้นะครับเนาะก็อันนี้ก็คืออ่าก็คืออันที่เราพูดไปคลิปสองคลิปก่อนหน้านี้ที่บอกว่ากรณีสุดท้ายเนี่ยเออมันเป็นการลดเอ้ยเพิ่ม supply air temp ใช่ไหมพอเพิ่ม supply air temp ปุ๊บก็ต้องไปเพิ่มเอ่อ m air นะครับ ก็คือต้องไปเพิ่มอัตราการส่งจ่ายอากาศทั้งหมดอะไอ้ supply air ทั้งหมดขึ้นไปหมดเลยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถรับโหลดได้เหมือนเดิม แต่พอเราทำแบบนั้นปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราบีบให้ทั้งระบบอะครับไอ้ระบบเนี้ยไอ้ระบบเนี้ยระบบเนี้ยระบบเนี้ยทั้งระบบเลยมี supply air ที่มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนาะพอบีบอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ไปดึงเอาทุกอย่างมาหมดมาเยอะขึ้นอีกเนาะโดยเฉพาะอันเนี้ยดึงเข้ามาหรือว่าไอ้ตัวที่ผ่านฟิลเตอร์มันมากขึ้นอีก เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าไอ้ความสามารถในการส่งจ่ายอากาศสะอาดเทียบเท่าเนี่ย มันก็เลยแบบว่าทะลุเพดานไปเลยนะครับ มันก็ทะลุเพดานไปเลยนะเออก็ เดี๋ยวนะหลงย่อหน้าซะละแป๊บนึงนะ อ่ะมาอันนี้ ก็คือเมื่อไหร่อย่างกรณีนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบปรับอากาศเนี่ยมันทำงานเกิน เอ่อเงื่อนไขขั้นต่ำนะครับเงื่อนไขการไหลของอากาศขั้นต่ำเนี่ย เอ่ออัตราการส่งจ่ายลมจ่ายทั้งหมดนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่า ต้องการที่จะรักษา set point ไว้อ่าโอเคก็คือเราคุยไปแล้วดังนั้นเนี่ย เอ่อ อัตราการส่งจ่ายอากาศสะอาดที่เป็นไปได้สูงสุดกับค่าจริงเนี่ยนะครับโบสนะครับ ก็จะเพิ่มนะครับ เอ่อเมื่อเทียบกับ กรณีฐานนะครับ แล้วซึ่งก็คืออันเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วแหละว่าดูจากรูปเนี่ยถ้าเกิดเขาต้องการจ่าย supply air มากขึ้นมันก็ต้องดึงทั้ง outdoor air ดึงทั้ง induct filter line ตัวนั้นมานะครับ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่า เออ maximum มันกระโดดขึ้นไปสูงมากเลยนะทะลุเพดานไปเลยนะครับ